สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอา เลขเด็ดจากหนังสือมหาลาภ งวดวันที่ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบหก เอามาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกัน เลขเด่นของหนังสือมหาลาภงวด นี้ เลขหน้าปกเด่น สี่กับเจ็ด เลขเด่นของหนังสือมหาลาภเลขหน้าปกเด่นสี่กับเจ็ด มาสี่ห้าสี่หกสี่ แปด ถ้ามาเจ็ดก็มาเจ็ดหนึ่งเจ็ด ห้าแล้วก็เจ็ดแปด ท่านผู้ชมดูเอานะคะ ท่านชอบไหมเอ่ย พิจารณาดูดีๆนะคะ เลขเด่นงวดนี้ก็คืองวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาดูเลขข้างในเลยจ้า เลขข้างในนะคะของหนังสือมหาลาภเขา วิเคราะห์ออกมาได้ดังนี้นะคะ เขาบอกว่าเลข รางวัลที่หนึ่ง งวดนี้หลักร้อยเด่น ห้ากับ เด่นสาม หลักร้อยนะคะเด่นสามห้า แปด ส่วนหลักสิบนั้นเด่น เก้าสี่ หกหลักหน่วยนั้นเด่น สามห้าเจ็ด แล้วก็แปดนะคะ ส่วนเลขที่วงกลมไว้นั้นก็คือเลขเด่น ของแต่ละหลักนะคะ หลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยส่วนข้อมูลรางวัล เลขท้ายสองตัวก็คือเด่นหนึ่งแล้วก็เด่นแปดนะคะ ส่วนหลักหน่วยนั้นเด่นสี่กับห้า นะคะ ตรงกับหน้าปกของติ๊กฮีโร่เนาะสี่ สีนี้เลขหน้าปกติ๊กฮีโร่นะคะ นี่คือ ข้อมูล ของหนังสือ เลขเด็ดของหนังสือมหาลาภนะคะ เลขท้ายสองตัวเด่นสี่นะคะ หนังสือมหาลาภ มาดูเลขฟ้าประทานนะคะ เลขฟ้าประทานงวดนี้ เต็ง ห้า ตัวรองก็คือเก้านะคะ เต็งห้าตัวรองก็คือเก้า ฟ้าประทาน ฟ้าประทาน เด่นห้า รองเก้า พิจารณาดูนะคะ เด่นห้ารองเก้านะคะ มาดูคัมภีร์หวย คัมภีร์หวยเด่นหนึ่ง รองเก้าซึ่งตรงกับฟ้าประทานนะคะ ส่วนเลขหน้าปกของติ๊กฮีโร่นี้จะมีตัวนี้นะคะ เลขเด่นของติ๊กฮีโร่จะมีตัวนี้ นี้คือเลขคัมภีร์หวยนะคะ เรามาดูหน้าต่อไปนะคะ เมื่อกี้นี้ฟ้าประทานกับคัมภีร์หวยนะคะ ต่อไปเรามาดูเลขผีบอกนะคะ เลขผีบอกงวดนี้ เด่นเจ็ดกับห้านะคะ เด่นเจ็ดกับห้า เด่นเจ็ดกับห้านะคะ มีเจ็ดสาม เจ็ดห้า แล้วก็ห้าสี่ ห้าแปดนะคะ อันนี้ก็คือเลข เด่นจาก มหาลาภนะคะ มาดูมหาเลขธงชัย มหาเลขธงชัยนั้นเด่นสองกับสามนะคะ มหาเลขธงชัยเด่นสองกับสาม โปรดพิจารณาดูดีๆนะคะ อันนี้ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ท่านชอบไหมเอ่ย เจ้าพ่อมหาลาภ เจ้าพ่อมหาลาภนั้นเด่นเจ็ด รองศูนย์แล้วก็สี่นะคะ เด่นเจ็ดรองศูนย์แล้วก็สี่ เลขที่มาเยอะนะคะ ก็คือ ตัวนี้นะคะ ศูนย์เจ็ด ที่มาบ่อย นะคะ มาบ่อย ศูนย์เจ็ดนะคะ เลขศูนย์เจ็ดนี้จะมี ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนี้จะมีอาจารย์ จาก เจ็ดเซียน อันนี้ อะไรนะ ขุนศึกจาก อันนี้ขุนศึกจากไอ้ ทองมหาชนนะคะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนี้เป็น เลขมาจาก เจ็ดเซียนนะคะ ให้ท่านโปรดพิจารณาดูดีๆนะคะ อันนี้ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะจะให้ดูแต่ตัวเลขนะคะ หนังสือมหาลาภเราจะให้ดูแต่ตัวเลข ตัวเลขเด่นงวดนี้ก็คืองวดวัน ที่หนึ่งเมษายนสองพัน ห้าร้อย หกสิบหก เลขเหล็กไหล เลขเหล็กไหลนั้น เลขเหล็กไหลนั้นเด่นสามกับสี่นะคะ เด่นสามกับสี่ สี่ก็คือเลขหน้าปกของติ๊กฮีโร่นะคะ สี่คือเลขหน้าปกของติ๊กฮีโร่ เลขเหล็กไหลนี้นะจะเด่น สี่มากเลยเพราะว่าสี่สี่เจ็ด สี่สี่เก้านี่ค่ะ จะเด่นสี่มากที่สุดนะคะ เลขเหล็กไหล อันนี้ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการเลือกซื้อ กรุณาพิจารณาดีๆก่อนนะคะ ก่อนซื้อก่อนตัดสินใจ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล สำหรับเลข ฟันธงของหนังสือมหาลาภ ฟันที่เลขแปดกับเลขเจ็ดนะคะ งวดที่แล้วก็เข้านะคะ เจ็ดสาม เลขฟันธงเข้านะคะ เจ็ดสาม งวดนี้มา แปด กับเจ็ดนะคะ หรือจะเป็นศูนย์แปด หรือจะเป็นศูนย์เจ็ด หรือจะเป็นแปดเจ็ด หรือจะเป็นแปดสี่ ให้ท่านพิจารณาดูดีๆนะคะ ส่วนสูตรประสบการณ์ของอาจารย์ประสิทธิ์ก็เด่นสี่นะคะ งวดที่แล้วฟันธงเข้าเจ็ดสามนะคะ สูตรประสบการณ์ของอาจารย์ ประสิทธิ์นี้ได้มาแบบนี้นะคะ บนเด่นสี่ล่างเด่นหนึ่งและสาม นะคะ ขอให้ท่านโปรดพิจารณาดูดีๆ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขเด่นงวดนี้ เส้นทางรวยมา หนึ่งนะคะ ก็ไม่ค่อยเห็นจะเข้าเนาะเส้นทางรวย เลขเหนือเซียน มาสี่นะคะ เลขพ่อแก่มาเจ็ด มีเจ็ดอะไรบ้าง มีเจ็ดสี่นะคะ ถ้ามา มาเก้า มีเก้าอะไร เก้าสี่ เจ็ดสี่ เก้าสี่นะคะ อาจารย์เทพสถาพร อาจารย์เทพสถาพร มาแปดกับสี่ ฟันธงที่เลขสองนะคะ ฟ้าสั่งรวยเลขสาม สามเจ็ดห้า ฟ้าสั่งรวย ตัวเด่นนะคะก็คือเลขสาม เลขด่วน ก็คือห้า ส่วนมากจะมีเจ็ดแถมท้ายนะคะ ฟ้าสั่งรวยเจ็ดห้า เลขด่วนห้าเจ็ด อันนี้ก็จะมีเจ็ดเหมือนกัน ฟันธงที่เลขสองพ่อแก่ก็ เจ็ดกับเก้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป งวดนี้ ก็ขอฝากเลขที่เลขหน้าปกนะคะ เลขหน้าปกของหนังสือมหาลาภ มาสี่กับเจ็ดนะคะ เลขหน้าปกของหนังสือละมหาลาภ มาสี่กับเจ็ด กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม งวดนี้ก็ขอให้ท่านจงโชคดี ขอให้ท่าน จงถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล ถูกหวย ร่ำร่ำรวยรวยเจริญในหน้าที่การงานนะคะสำหรับท่านที่กดไลค์กดติดตามกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ